ไม่มีพื้นที่ปลูก อยากปลูกผักไว้กินเอง ปลูกใส่เข่ง ใส่ล้อรถ ใส่ถุงปลูกแสนดี หรือใส่กระถาง ได้กินไหม ได้กินค่ะทุกคน ยิ่งในหน้าฝนแบบนี้นะ ต่อให้บุ๋มมีพื้นที่ บุ๋มก็ยังปลูกใส่กระถางใส่ล้อรถ เพราะว่าหนีน้ำฝนหนีน้ำท่วมขัง มันจะได้ดูแลยากง่ายๆด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าผักอะไรปลูกใส่ภาชนะปลูกได้บ้าง อันนี้คือต้นกะเพราค่ะ นี่ ต้นกะเพราล้อรถนี้มีแค่ต้นเดียวนะคะ บุ๋มใช้เทคนิคการโน้มกิ่งลงไปให้เจอดิน แล้วเขาก็จะแตกยอดขึ้นมา ได้เหมือนมีหลายๆต้นแบบนี้เลย นี่กะเพราต้นเดียวของบุ๋ม แค่นี้ก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ส่วนเข่งนี้ก็มะระขี้นกนี่ มีทั้งยอดอ่อนๆ แล้วก็มีทั้งลูกให้กินนะคะ มะระขี้นกปลูกใส่เข่งค่ะ และนี่เป็นพริกขี้หนูสวนแบบบ้านๆ ดกๆ พุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ บุ๋มปลูกใส่ล้อรถที่ความสูงแค่คืบเดียวเห็นไหม เนี่ย ต้นมันใหญ่ ต้นมันกิ่งก้านสาขาเยอะมากๆ จนต้องเอาไม้ค้ำไว้ในหน้าฝนแบบนี้ แค่นี้ก็ดกจนกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมปลูกใส่ล้อรถ อันนี้ผักแพว ผักแพวก็อยู่ในล้อรถเหมือนกันค่ะ อันนี้พริกที่อยู่ในเข่งเบอร์ 6 นะคะ เริ่มมีดอกแล้ว ถ้าใครชอบกินผักปัง ผักปังปลูกใส่ล้อรถจะได้ยอดอวบๆแบบนี้ ไม่ต่างจากปลูกใส่ที่ดินเยอะๆเลยค่ะ อันนี้คือกุยช่ายหรือผักแป้น เห็นไหม อยู่ในเข่ง ต้นก็อวบมากๆ เนี่ย ง่ายๆแค่นี้เลยทุกคน ส่วนอันนี้ก็โหระพาค่ะ ถุงปลูกแสนดี กับสะระแหน่ อันนี้ใบมิ้นท์ กลิ่นมันเหมือนยาสีฟันคอลเกตอะทุกคน อารมณ์เหมือนสะระแหน่ กินกับซุปหน่อไม้ ขนมจีนพวกนี้ได้ ส่วนอันนี้ก็ขิงบ้านที่อยู่ในกระถาง เห็นไหมคะ ขิงบ้านๆ ใบนี่เอาใส่ซุปหน่อไม้อร่อยมาก อันนี้คือมีพื้นที่ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ อันนี้เป็นกระบะปลูก กระบะปลูกนี่ปลูกได้หลากหลายนะ อันนี้ปลูกกระเจี๊ยบ ต้นมันล้มตอนฝน ให้ผลผลิตดีไม่ต่างจากปลูกใส่ดินเลยค่ะ แม้ว่าจะปลูกแค่ในกระบะปลูกก็ตาม อันนี้ถั่วฝักยาวที่ปลูกในถุงปลูกแสนดีขนาด8คูณ15 สูงขึ้นค้างจนจะสุดค้างแล้วค่ะ ไม่มีข้อจำกัดเลยว่าแค่ปลูกใส่ถุงปลูก ปลูกใส่เข่ง ปลูกใส่กระถางแล้วเขาจะงามไม่ได้ ยอดอวบๆ แล้วก็สวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือผักเคลนะคะ ในถุงปลูกเหมือนกัน ปลูกผักใส่เข่ง ใส่ถุงปลูก ใส่กระบะปลูก หรือใส่ล้อรถแบบนี้ ปลูกผักได้งามเหมือนกันค่ะ แต่เราอาจจะต้องหมั่นเติมดิน เติมปุ๋ยให้บ่อยๆ เพราะว่ารากของเขามีข้อจำกัดอยู่ในภาชนะที่จำกัด แต่ถ้าเราหมั่นเติมดินเติมปุ๋ยให้บ่อยๆ คอยฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้บ้าง พืชผักก็งามได้ไม่ต่างจากปลูกใส่ดินเลยค่ะ ในหน้าฝนแบบนี้ปลูกใส่ภาชนะดีกว่าปลูกใส่ดินด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่น้ำท่วมขัง จัดการเรื่องหญ้าได้ง่าย เวลาให้น้ำให้ปุ๋ย ฝนมันก็ไม่ชะล้างออกไปหมด ทำให้เขาอยู่บำรุงพืชผักได้ง่ายๆ เพื่อนๆ คนไหนไม่มีพื้นที่ ปลูกใส่อะไรก็ได้ แค่แต่เราใส่ใจและก็ดูแลบำรุงให้เต็มที่ ได้ผลผลิตเหมือนกันแน่นอนค่ะ